สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วค่ะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆในซอยสาริกานางรองอีกแล้วนะคะ ตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่สามงาน สี่สิบสอง ตารางวานั่นเองค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงที่โอบอกก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แปลงนี้นะคะเกือบจะเสมอถนนนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางตลอดแนวยาวถึงเกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะทางเจ้าของนั้นตั้งราคาไว้สองล้านห้าแสนบาท รวมค่าโอนและภาษีทั้งหมดเลยนะคะพูดง่ายๆจ่ายแค่สองล้านห้าแสนบาทก็คือจบเลยค่ะ แปลงนี้นะคะสวยมากๆ นอกจากสวยแล้วราคาก็ถูกด้วย แถมอยู่ในชุมชนขนาดใหญ่นะคะ ล้อมรอบด้วยความเจริญมากมาย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยกิโลค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ล้อมรอบอยู่ในที่ดินแปลงนี้ก็คือ เช่นเป็นตลาดเท่ง ตลาดโรงเกลือ วัดหลวงพ่อปากแดง โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ธนาคารอะไรประมาณนี้นะคะ คืออยู่ใกล้ๆตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง หรือว่าจะเป็นอ่าน้ำตกวังตะไคร้หรือเขื่อนขุนด่านนั่นเองก็คือจะอยู่ใกล้ๆละแวกตรงประมาณ สามถึงห้า กิโลนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวพร้อมอยู่มากมาย หรือว่าเข้าไปด้านในนี้นะคะ ก็มีรีสอร์ทที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะน้ำไฟเข้าถึงแล้วสะดวกสบายในการเดินทางห่างจากถนนสาริกานางรองประมาณนะคะ เข้ามาไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลย บอกเลยว่าตรงนี้นะคะทำเลดีมากๆ ใครที่อยากได้ที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ เราจะให้ทุกท่านชม ถนนด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ซึ่งถนนตรงนี้เป็นถนนลาดยาง สามารถขับรถสวนกันได้นะคะ นี่เลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนยาวตลอดแนวเกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยค่ะ อ่า มีล้อมรั้ว ลวดหนามไว้ชัดเจนนะคะ ตามที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมคะ ที่ดินแปลงนี้จะต่ำจากถนนน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบโล่งๆ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่บ้างนะคะ ในที่ดินแปลงนี้ ราคาที่ทางเจ้าของนั้นตั้งไว้คือ สองล้านห้าแสนบาท รวมค่าโอนและภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ รอบๆของที่ดินแปลงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดนะคะ สังเกตจากหลังคาสีแดงๆตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน มีบ้านอาศัยและเป็นสวนผลไม้นะคะ ถัดไปฝั่งนู้นก็เป็นสวนเช่นกัน เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมใกล้ๆฝั่งนู้น แล้วก็จะถ่ายย้อนกลับมาฝั่งนี้ให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะโอมายืนฝั่งตรงข้ามด้านหน้าที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้เห็นภาพแบบเป็นมุมกว้างนะคะ นี่ เราอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะคะเพื่อให้ ทุกๆท่านได้ชมบรรยากาศ ข้างๆของที่ดินแปลงที่เราจะขายด้วยนะคะนี่เลย ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าซอยหินดา อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะบนที่ดินแปลงนี้มีต้นมะยงชิดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะ แปลงนี้นะคะหลักเขตชัดเจนล้อมรั้วชัดเจนนะคะ ตอนนี้นะคะโอก็ได้มายืนอยู่ด้านในสุดของที่ดินนะคะเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้เห็นบรรยากาศฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงนี้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนแล้วก็มีบ้านชาวบ้านอยู่บ้างนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะหน้ากว้างมากแล้วก็ดูอ่าสะอาดตานะคะเท่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะแปลงนี้เหมาะที่จะทำเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กหรือว่าจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านกาแฟ ที่แบบเป็นอ่ารับบรรยากาศหรือเป็นสถานที่ตากอากาศบ้านพักอาศัยก็ดีนะคะ นี่เราให้ทุกท่านชมบรรยากาศ รอบๆนะคะอันนี้จะเป็นด้านหลังของที่ดินแล้วค่ะ อ่าโดยรวมของที่ดินก็จะประมาณนี้เลยนะคะใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นสวนมะยงชิดนะคะซึ่งจะมีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดนะคะตรงนี้เลยนี่ อ่า โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ค่ะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ